นี่ ตอนนี้มาชลบุรีนะ ใส่แว่นนะ แสบตา อันนี้เรา ให้มือกล้องมาถ่ายรูปให้นะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะ ยืนถ่ายรูปแป๊บนึง สวยฮะ มีลมเย็นๆมา ดาวปลา มากเลย เย็นมากขนาดอยู่กลางแดดนะเนี่ย ขนาดผมอยู่กลางแดดนะ ยังหนาวอ่ะยังหนาวอ่ะพี่น้อง ดูนะ
เสื้อเปิดพุงอะ
<laughs> โอ้สวยงาม เนี่ยว่าจะลงไปหาหอยสักหน่อยนะพี่น้อง ว่าไงจะลงไหม ฮะ ไป ไหนตัว
โอ้ปู สองตัว
ไหน
เห็นไหมน่ะ
อู้
หน้ามันเดินน่ะ
ปูนานะ
ปูทะเล
อ๋อปูทะเลอ่ะ ไม่ลงไปเอาตำส้มตำตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยตั้งเยอะปูเยอะมากเลยนู่น
เออ ลงไหม
ไม่มีที่ลง
นี่ทำไมไม่มีที่ลง น้อยก็ได้ไปตำส้มตำมะเนี่ย โอเคนะพี่น้อง พอแล้ว